วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในวิธีการเล่นเลโก้ที่น่าสนใจมากๆครับ นั่นก็คือ lego gbc Great Ball Contraption ครับ จากคลิปที่เห็นไปนะครับ lego gbc ก็คือการที่เราเนี่ยใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเรานะครับ ต่อเลโก้ออกมาเป็นแบบไหนก็ได้ จะเรียบง่าย หรือว่าจะซับซ้อนมีเครื่องยนต์กลไกมากมาย เพื่อสร้างเส้นทางให้ลูกบอลวิ่งจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งได้ ซึ่งการที่จะทำให้เลโก้พวกนี้ทำงานร่วมกันได้อย่างดีเนี่ยมันก็ต้องมีข้อกำหนดบางอย่างขึ้นมาก่อน นั่นก็คือลูกบอลที่ใช้ในการเคลื่อนไหวนะครับ มันก็คือเจ้าลูกบอลแบบนี้ครับ รหัส 72824 นะครับ เจ้าลูกบอลตัวนี้เนี่ยจะมีขนาด2คูณ2ปุ่ม พอดี เวลาเราสร้างสรรค์ผลงานเนี่ยเราก็จะอิงจากขนาดของเจ้าลูกบอลตัวนี้ครับ พอเราได้เริ่มต่อเนี่ยเราก็จะยิ่งรู้สึกทึ่งในการเล่นเลโก้เข้าไปอีก ว่าชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนเนี่ย มันสามารถสอดคล้อง รองรับกับขนาด2คูณ2ปุ่มของเจ้าลูกบอลนี้ได้อย่างพอดีโดยไม่น่าเชื่อครับ ตัวอย่างง่ายๆเลยที่ผมจะให้ทุกคนดูนะครับ นั่นก็คือเจ้านี่ครับ part ที่ผมไปหยิบมาจาก Pick-a-Brick นะครับ ชิ้นส่วนพื้นฐานง่ายๆเลยนะครับ เหมือนจะไม่มีอะไรเลย แค่ sheet slope 1คูณ2แบบนี้ กับเพจ2คูณอะไรก็ได้ครับ เมื่อเอามันมาประกอบกันแบบนี้ ได้อย่างนี้นะครับ ทางแบบนี้เนี่ย มันสามารถวางลูกบอลไปอยู่บนนี้ได้พอดีครับ แล้วเราก็ปล่อยให้มันไหลได้อย่างนี้เลย อันนี้เนี่ยแค่สั้นๆ แล้วลองคิดดูสิครับ ว่าถ้าเราต่อออกมาเป็นยาวๆจะเป็นแบบไหน เห็นไหมครับในคลิปเนี่ยมันน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหน นี่เป็นแบบวิธีที่เรียบง่ายและ simple มากๆเลยนะครับ แล้วผมเนี่ยก็ได้เอาชิ้นส่วนเทคนิคที่มีอยู่มาประกอบเพิ่มเป็นสายพานเพื่อจะพาลูกบอลจากชั้นล่างสุดขึ้นไปบนสูงสุดให้เขาวิ่งต่อกันไปเองเนี่ยครับคือหนึ่งในความน่าสนุกของ lego gbc หนึ่งผลงานที่เราต่อออกไปเนี่ยเราจะเรียกมันว่า1โมดูลก็คือเหมือน1 station อย่างนี้ครับเป็น1ฐานทีนี้ ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเรามีเจ้าโมดูลเนี่ยหลากหลายโมดูลเป็น10 10โมดูลเลยเอามาวางต่อเรียงกันเรียงกันเรียงกันไปเนี่ยมันจะน่าตื่นเต้นและน่าสนใจขนาดไหนหลังจากนี้นะครับผมก็จะทำคลิปรีวิว lego gbc โมดูลต่างๆที่ผมได้สร้างขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า ปีนี้นะครับ 2567 ไทย Brick Fest เนี่ย จะมีการ จัดโชว์ lego gbc ขึ้นมาด้วยครับ ซึ่งเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยจะมีเพื่อนชาวเลโก้จากประเทศจีนนะครับ มารวมเล่นกับเราด้วย ลองคิดดูสิครับว่าพอมีโมดูลเยอะๆมารวมตัวกันแล้วเนี่ยมันจะน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหน ก็ไว้ไปลองดูกันในงานได้นะครับ และถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย ผมจะมาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยครับผมสำหรับวันนี้ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันให้ด้วย คลิปถัดไปจะเป็นอะไร ไว้มาพบกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ